POV โชตมาเตวันนี้เราไม่ได้อยู่ช่องฟอสฟอรัสเอาล่ะเนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของภรรเมียฉันน่ะเพราะงั้นเราจะมาเล่าความเป็นมาบันทึกไว้ในศิลายาทูบสักหน่อย
ยังมีแต่ YouTube
เราเจอกันใน YouTube สักคลิปหนึ่งนี่แหละ จากนั้นก็ได้เริ่มคุยกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน ตอนแรกที่ได้เจอนะโคตรสเปคเลย หมายถึงสเปคในการทำงานร่วมกันนะจากนั้นก็เป็นพนักงานดีเด่นเพราะเป็นเดอะแบกแห่งสตูดิโอ แต่ไม่นานก็แยกย้ายกันไป สุดท้ายก็มาเจอกันใหม่ แต่ด้วยผลงานอันแสนโดดเด่นก็เลยอัพขั้นมาเป็นเลขาแบบไม่ต้องสืบ
เฮ้ยพี่แสดงว่าจากเลขาก็มาเป็นแฟนเลยสินะ
ช้าก่อนไอ้หนู แต่จะบอกว่าที่จริงแล้วอะตอนนั้นฉันก็มีแฟนอยู่นะ ที่ผ่านมานั่นก็2คนเลยนะนั่น คือจะเรียกได้ว่าเมียคนปัจจุบันเป็นพยานรักเลยก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ก็ยังไม่ได้โดนคิดบัญชีย้อนหลังแต่อย่างใด สาเหตุก็คงเป็นเพราะรู้จักกันดีเกินไป คือไม่ได้โม้นะ คุณฮันน่ะเคยกล่าวเอาไว้ว่าเรารู้จักกันดียันเงาจะเอาเรื่องอะไรมาทะเลาะกันอีกล่ะ เป็นประโยคสั้นๆที่ถูกใจพ่อบ้านอย่างผมสุดๆเลยแหละ เอาเถอะเอาเถอะนอกเรื่องไปไกลแล้ว คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะนะ นี่ก็ผ่านมา2ปีแล้ว เริ่มคบกันตั้งแต่วันที่ 26 มีนา 2023
อันแน่บอกแบบนี้แสดงว่ากลัวลืมสินะ
เฮ้ยเงียบดิท้ายคลิปแล้วสุขสันต์วันเกิดนะท่าน อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งไป อ่ะอย่าเพิ่งโยนเผื่อไอสิ่งไม่ดีนั้นมันคือผมยังไม่จบ จะให้ผมพูดว่ารักมันก็คงเบสิกไปหน่อยอะนะ แต่อยากจะบอกว่าผมพร้อมที่จะรับบีทอีหยังวะทุกอย่าง เพราะแค่มีท่านปวดหัวอยู่ข้างๆผมก็พอใจแล้ว
อืมลูกศิษย์ไซโน่ฮากลีบเลยไหมล่ะ